สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้มาอัปเดตในส่วนของราคามันหน้าโรงแป้งนะครับ ซึ่งก็ล่าสุด ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ราคาดิ่งลงในหลายพื้นที่ เนื่องจาก ปรากฏการณ์นะคือในเรื่องของมันออกเยอะในช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โรงโรงตากนะครับลานตาก ที่ตากมันเส้นไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ปกติจะเป็นช่วงหน้า high season ของมันเส้น แต่ว่าลานตากไม่สามารถตากมันเส้นได้ในขณะเดียวกันก็มีฝนตกลงมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้พี่น้องเกษตรกรเร่งขุดมันออกเยอะนะครับ ส่งผลทำให้มันเยอะในช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของข้อมูลราคามันหน้าโรงแป้ง กันนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ สำหรับส.เกษตรวันหยุดนะครับ ได้รับการสนับสนุนจาก ฮอร์โมนเสริมนะครับเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับ โดยเฉพาะมันสำปะหลังนะครับ ล้นไร่นะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกลงมาฉีด โดยเฉพาะมันที่เริ่มแตกใบอายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็ฉีดปุ๊บก็จะเขียวขึ้นทันตาเห็นนะครับ เร่งการเจริญเติบโตนะครับ เป็นฮอร์โมนที่เร่งการเจริญเติบโตให้เขาได้คลุมหญ้าเร็วขึ้นนะครับ ใช้ควบคู่กับในส่วนของธาตุอาหารหลักโดยทั่วไปนะครับ ก็ มีราคาพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่ดูในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับ ก็ หนึ่งซองใช้ได้ยี่สิบไร่นะครับ ปกติซองละหกร้อยบาทก็ราคาพิเศษสี่ร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็มีราคาที่ซื้อมากกว่านั้นให้นะครับ ก็ท่านผู้ชมที่สนใจก็โทรสั่งซื้อได้จากเบอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็สแกนไลน์สั่งซื้อได้นะครับ ก็ขอบคุณล้นไร่นะครับ ที่สนับสนุนในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคามันนะครับ วันนี้หน้าโรงแป้งนะครับ ก็เป็นราคาที่โรงแป้งอัปเดตในส่วนของราคาที่หน้าโรงแป้งนะครับ อัปเดตผ่านโซเชียลมีเดียแล้วก็ส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อนะครับ ในส่วนของบริษัทแป้งมันแสงเพชรนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองบัวระเวหนองบัวระเวชัยภูมินะครับ สิบเก้า มีนาคมอัปเดตล่าสุดในช่วง สิบเก้า มีนาคมราคายังคงที่อยู่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สี่ บาทนะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ ตั้งแต่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาซื้อเป็นมันรวมนะครับ สามบาทสี่สิบห้า นี่คือราคาชาวไร่นะครับ ราคามันไร่ มันไร่ก็คือมันที่ชาวไร่ไปขายนะครับ ส่วนมันลานก็คือโทรติดต่อก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะมีรับหรือไม่รับนะครับ ในส่วนของบริษัทแป้งมันแสงเพชรนะครับ บริษัทแก่นเจริญนะครับ บริษัทแก่นเจริญ ราคาอัปเดตวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม แก่นเจริญนี่อยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ราคาก็ถอยลงมานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ก็เป็นราคาในส่วนของชาวไร่นะครับ ล่าสุดรู้สึกว่าวันนี้จะถอยลงมาอีกนะครับ ราคาในวันอังคารนี้ อัปเดตข้อมูลที่ทางโรงแป้งแจ้งมาก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถอยลงมา ห้าสตางค์นะครับก็สี่สิบห้านะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามบาทแปดสิบนะครับนี่คือบริษัทแก่นเจริญนะครับ ก็ในส่วนของลานก็มีบวกเพิ่มประมาณสิบตังค์นะครับ บริษัทจอเจริญมาร์เก็ตติ้งนะครับอยู่ที่ตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ก็ราคาอัปเดตยังคงที่อยู่ที่วันที่สิบมีนาคมครับเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทเก้าสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ชัยภูมิสตาร์ทนะครับ บริษัทชัยภูมิสตาร์ทซึ่งก็แจ้งล่าสุดก็คือจะปิดในส่วนของรับซื้อมันสำปะหลังประจำฤดูกาลนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับแล้วก็จะเปิดอีกทีช่วงเดือนมิถุนายน ราคาล่าสุดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สี่บาทนะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ที่เหลือก็ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทเก้าสิบห้า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามบาทเก้าสิบนะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามบาทแปดสิบห้านะครับก็ลดหลั่นลงมานะครับ นี่คือบริษัทชัยภูมิสตาร์ทนะครับ โชคยืนยงอุตสาหกรรมราคาอัปเดตวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังยืนอยู่ที่ สี่บาทนะครับ แล้วก็เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังยืนอยู่ที่ สามบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ บริษัทธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์นะครับราคายังอัปเดตอยู่ที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่บาทสิบนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทแปดสิบห้านะครับ ราคาตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมจะไปขายต้องโทรเช็คที่โรงแป้งอีกครั้งหนึ่งนะครับราคาจะมีความเคลื่อนไหวแต่ว่าตรงนี้เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับ ที่ทางโรงแป้งอัปเดตผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ บริษัท ซี เค มันสำปะหลังนะครับเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทห้าสิบห้า นะครับราคายังไหลลงต่อได้นะครับท่านผู้ชมต้องโทรเช็คก่อนนิดนึงนะครับก่อนที่จะ ไปขายนะครับ แล้วก็อีสานพรีเมียมสตาร์ทนะครับราคาอัปเดตวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทเก้าสิบห้า นะครับก็ถอยลงมานะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รับซื้ออยู่ที่ สามบาทห้าสิบห้า นะครับ ภาพรวมก็คือราคาถอยลงมานะครับในช่วงนี้ บริษัทเอี่ยมพัฒนาสตาร์ทนะครับ ราคายังอัปเดตอยู่ที่วันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทห้าสิบห้า นะครับแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาท แปดสิบ นะครับอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเอี่ยมพัฒนาสตาร์ทนะครับ เอี่ยมธงชัยนะครับบริษัทเอี่ยมธงชัยอุตสาหกรรมนะครับอยู่ที่ปักธงชัยโคราชนะครับ ราคาอัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทสามสิบห้า นะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมก็ช่วยอัปเดตในส่วนของราคาในแต่ละพื้นที่มานิดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับในส่วนของแกนเซริสตาร์ทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สามบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สามบาทหกสิบห้า นะครับนี่คือราคาล่าสุด ยี่สิบ มีนาคมนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมจะไปขายลองโทรเช็คก่อนนะครับเพราะราคาอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาทีนี้มาดูข้อมูลราคาล่าสุดที่ทางสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยได้อัปเดตข้อมูลไว้นะครับส.เกษตรวันหยุดต้องขอขอบคุณในส่วนของสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ในส่วนของราคา หัวมันสดนะครับอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ชลบุรีนะครับราคา สามบาทสิบห้า ถึง สามบาทสามสิบห้า นะครับราคาคงที่นะครับ ระยองนะครับ สามบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ฉะเชิงเทรา สามบาทสามสิบห้า ถึง สามบาทสี่สิบ สามบาทสามสิบห้า ถึง สามบาทสี่สิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาก็ย่อลงมาห้าสตางค์นะครับ สระแก้วนะครับสระแก้วยังลงต่อนะครับ สามบาทยี่สิบ ถึง สามบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ จันทบุรีนะครับ สามบาทยี่สิบห้า ถึง สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนี่ตรงนี้เป็นราคามัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โคราช สามบาทยี่สิบ ถึง สามบาทหกสิบ นะครับก็ลงมาเยอะพอสมควรในส่วนของโคราชนะครับลงมาเกือบสามสิบตังค์ถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ กาฬสินธุ์นะครับยังลงต่อนะครับ สามบาทห้าสิบห้า ถึง สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมในส่วนของมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเอ็ด สามบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ มหาสารคาม สามบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ขอนแก่น สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ อุดรธานี สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม นี่คือในส่วนของราคาข้อมูลจากสมาคม โรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแป้งมันยังยืนอยู่เหนือ สิบเก้า บาทนะครับ ในส่วนของราคาภายในประเทศราคาส่งออก ยืนอยู่ ห้าร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ มันเส้น ก็ยัง ยังยังทรงตัวอยู่นะครับในลักษณะที่ลดลงมาพอสมควร ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้นะครับในส่วนของราคา ที่ทาง โรงแป้งแต่ละโรงแจ้งมาในส่วนของราคามันสำปะหลังนะครับภาพรวมก็คือวันนี้ราคายังมีโอกาสที่จะลงต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่จะไปขายก็โทรเช็คโรงแป้งหรือว่าลานวันต่อวันนะครับบางลานก็มีการปิดนะครับเนื่องจาก รับมันไม่ไหวนะครับตอนนี้รถไปติดอยู่ที่โรงแป้งประมาณ ประมาณหนึ่งคืนเป็นอย่างน้อยนะครับในขณะเดียวกันมันก็เข้ามาเยอะนะครับ ช่วงนี้เนื่องจากพี่น้องเกษตรกรเร่งขุดมันกันเยอะนะครับส่งผลให้ ราคามันในช่วงนี้ร่วงลงมาแล้วก็ มันลานก็ปกติจะเป็นห่วงช่วงไฮซีซั่นของมันลานช่วงนี้ตากไม่ได้นะครับ ส่งผลทำให้ในส่วนของมันลานเนี่ย พี่น้องที่ทำลานก็ไม่ตากแล้วก็คือเอาหัวมันสดไปขายนะครับทำให้เกิดในส่วนของหัวมันสดล้นตลาดมากขึ้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากในส่วนของโรงแป้งบริษัทแป้งมันต่างๆนะครับที่เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียแล้วก็ส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อ แล้วก็ขอบคุณในส่วนของสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ที่ส.เกษตรวันหยุด นำข้อมูลมาเผยแพร่ต่อ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมช่วยแจ้งในส่วนของราคามันที่ท่านผู้ชมอยู่นิดนึงนะครับ ราคาเท่าไหร่แล้วก็ขอบคุณในส่วนของผู้สนับสนุนครับ ฮอร์โมนเสริมล้นไร่นะครับท่านผู้ชมที่ปลูกมันช่วงนี้ฝนตกลองทดลองเอาไปใช้ดูนะครับก็ส.เกษตรวันหยุดทดลองใช้แล้วได้ผลค่อนข้างดีก็นำมา แชร์ต่อนะครับก็สนใจเอาไปทดลองใช้ก่อนก็ได้นะครับหนึ่งซองฉีดได้ยี่สิบไร่ซองละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สั่งซื้อผ่านส.เกษตรวันหยุดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ